โอเค อันนี้คือคลิปที่สองบ่ายสามนะฮะ <laughs> ตัดกันตาย <laughs> ตัดกันตาย จริงๆคงคนละวันก็ได้ แต่ผมจะไปทำ อ่า อย่างอื่นอีกนะ อ่า ผมคิดว่าเดี๋ยวคนดูปีบ็อก <laughs> จะแบบลืมช่องผมนะ เดี๋ยวผมก็ทำสิบเรื่องจริงแล้วกันนะ ก็รอหน่อย โอเค เรามาพูดถึง เรื่องราวครั้งนี้ อันนี้ผมไม่ได้ไปหาข้อมูลอะไรมาเพิ่มหรอก แต่เป็นการพูดหลังดูแล้วกัน เป็นการพูดหลังดู ซึ่งก็ดูตั้งแต่วันศุกร์แหละ แต่คลิปมาลงวันพุธร้อยแรง ร้อยแรง ใช่วันพุธไหม เออ วันพุธ คือ ไอเรื่องราวเนี่ย ผมค่อนข้างที่จะตกใจเหมือนกันนะ ใครที่ตกใจเหมือนผมอะ ก็คือหลังจากที่เราดูซีซั่นหนึ่ง ซีซั่นสองเนี่ย มันก็จะมีคู่คู่หนึ่งคู่ของไอ <laughs> ไม่อยากพูดเลย ผมจำชื่อไม่ได้ด้วยซ้ำนะ ไอ้คู่นี้หน้ามันไส้อะ คือมัน นี่ไอ้คู่นี้ คู่นี้ หน้ามันไส้ชิบหาย มันขี้อวดอะ คือไอ้ที่มันมาปรึกษาปรึกษาเนี่ย เออมันก็มาปรึกษาจริงๆไง แต่ผมมองว่าเหมือนแนวมัน เหมือนมาออกแนวอวดมากกว่า อวดว่าตัวเองมีแฟนอะ อ๋อ มีแฟนเหรอ อะไรประมาณนั้นอะ มีแฟนก็ต้องอวดเพื่อน เออ มันไส้ นกพีคาพีเจียนไป <laughs> พีเจียน ไปซาสเงือกนาย
คู่รักนี่ใช้ใช้ใช้ไฟพี่เจียนไปเลย
โอเค เข้าเรื่องดีกว่า โอเค ก็มาที่คู่นี้ก่อน คู่คู่นี้เนี่ย เออ ผมบอกตรงๆว่าผมไม่ชอบคู่นี้เท่าไหร่ คือเท่าที่จำความได้ ผมไม่มีความรู้สึกที่ชอบคู่นี้เลย คือไม่มีความรู้สึกชอบเลยนะ ผมก็จะเน้นไปตรงที่ประธานแล้วก็คาคุยะก็อิโนะอิกาชิมากกว่านะ ส่วนจิกะเนี่ย หาคู่ตัวเองให้ได้ก่อนเถอะ <laughs> น่าจะคู่กับหมานะ ซึ่ง ไอ้ ส่วนของอันเนี้ยที่ผมสนใจน่าจะเห็นจากหน้าหน้าปกแล้วก็คือชิโจใช่ไหมชิโจนะคนนี้คนนี้ นี่คนนี้ ผมก็เฮ้ย เฮ้ย เอาคนนี้ดีกว่า นี่ความรู้สึกของผมว่าไอ้ไอ้ตัวผู้ชายเนี่ย คู่อันนี้ดีกว่านะ ถ้าเกิดว่าคู่อันนี้เอาโอเคผมแบบ เวกู้เลยนะ อย่าไปคู่ไปนั่น <laughs> ไอ้นั่นจริงๆมันแค่บูลลี่ มันแค่บูลลี่ ส่วน ไอ้ผู้ชายเนี่ยมันชอบ มันชอบอยู่แล้ว แล้วผู้หญิงน่ามาบูลลี่ โอ้โห บูลลี่ <laughs> แล้วผู้ชายเนี่ยก็ไปใช้ท่าไอ้คา คาแบ็กดาว คาแบ็กดาวใช่ไหม คาแบ็กดาว เอาแบบพิงกำแพง แต่นั่งพิงประตู พิง ฉันชอบเธอ ท่านั้นเป็นท่าที่ร้ายแรงมาก ทำให้ผู้หญิงตกหลุมรัก นะ ซึ่งจริงๆเนี่ย ตอนที่ผู้หญิงไปคุยที่ห้อง อ่า คาวยะ คือไปปรึกษากับคาวยะเนี่ย ก็ จริงๆผมมองว่ามันไม่ได้ชอบนะ แต่แค่แบบ เออ ตอนไอตัวผู้ชายเนี่ยมันมาทำท่านั่งไงวะ ไอ้ท่า <laughs> ไอ้ท่าคาแบ็กดาวไอ้เอ้ยขอแยกท่าเพลงกำแพงง่ายๆนะ ถ้าไอ้ท่าเพลงกำแพงเนี่ย มันก็โอเคทำให้เขาตกหลุมรักแล้ว แต่ ไอ้ผู้หญิงเนี่ยมันไม่เชิงตกหลุมรักที ก็คือก่อนหน้านั้นมันก็ไม่ตกหลุมรักเลย คือไม่ตกหลุมรักแม้สักนิดเดียว แต่มาโดนไอ้ท่าเนี้ยทำให้ตัวเองนะตกหลุมรัก อ่า ซึ่งตอนตอบตกลงคบกันเนี่ย ก็คือตอนที่ตัวเองตกใจเหมือนกัน ซึ่งผมก็เฮ้ย มันไม่ได้ชอบจริงนี่หว่า แต่ที่มาชอบเนี่ยก็เป็นเพราะประธานนั่นแหละ <laughs> คือก็ตกหลุมรักถึงทุกวันนี้ก็ได้เห็นฉาก ใครที่ยังไม่ได้ดูก็ไปดูก่อนนะ เป็นฉากที่แบบ ผมหมั่นไส้มาก <laughs> เฮ้ย ไปขอคำแนะนำ คือผมแบบหมั่นไส้มากเลยนะ ไอ้ที่มันแบบพูดตรงนี้ คือคำพูดตรงนี้ครับ นี่คำพูดก็จะเลิกค่ะ คือตัวเองพูดเหมือนจริงจังมาก แต่พอไปโดนจริงเนี่ย เนี่ย ให้ แล้วก็จูบ แล้วก็จูบ จูบแบบ มันไม่ใช่จูบแบบจูบเฉยๆ แต่มันเป็นการจูบแบบคู่รักที่คบกันมาเป็นสิบปีอะ ทั้งนั้นที่ตัวเองคบกันมาแบบครึ่งปี แค่นั้นเอง โอ้โห จูบกันแบบ เนี่ย เรืองแสงเลย โอ้ มันไส้ว่ะ คือผมเกลียดไอ้ตรงที่ อ่า ไอ้ตัวผู้หญิงเนี่ยมันพูดว่า ก็จะเลิกค่ะ แล้วก็เนี่ย ไปโดนแบบเนี้ย แล้วก็จูบ คือขี้เกียจทีมันก็แบบมันไส้ว่ะ <laughs> ถ้าเกิดว่าผู้หญิงเนี่ยมันไม่ได้พูดว่า ก็จะเลิกค่ะ แบบไม่ได้พูดแบบจริงจังอะ มันน่าจะถ้าแบบให้ผมซอฟแบบ ไม่มันไส้หน่อยอะ ก็คือน่าจะพูดว่า เออ ฉันจะไปลองถามดูเพื่อความแน่ใจค่ะ แต่นี้ ถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบนั้นนะ ฉันก็จะเลิกค่ะ แล้วพอมาเป็นแบบเนี้ย คือแบบมันคงนะฝั่งกันเลย ฝั่งจู่ๆจากแบบดำเลย ดำมากๆ แสงสว่างดวงอาทิตย์ โอ้ มันไส้ว่ะ จะกดเอาตีนไปรูปหน้าดีไหมนี่ คือแบบโคตรเกลียด <laughs> โอเค เราไปเข้าเรื่องกันดีกว่า โอเค อันนี้ก็คือชิโจ โคตรสง โคตรน่าสงสารเลย ผมอยากให้ เนี่ย เนี่ย ผมอยากให้ชิโจมากิ เรียกชิโจกัน ชิโจเนี่ย <laughs> ชิโจ ชิโจ พูดผิดก็อภัยด้วย ชิโจเนี่ย ไปคู่กันเลย คือหลังจากที่ดูซีซั่นหนึ่งซีซั่นสองที่มาแบบฉากหวานๆหลายๆครั้งของไอ้ผู้ไอ้คู่เมื่อกี้ คือไอ้คู่นั่นเนี่ยมันก็จะหวานๆกันเนี่ยก็มีชิโจเนี่ยครั้งแรกก็ไม่รู้ชื่อ มันจะแบบมาลึกลักลึกลักข้างๆอะไรประมาณนั้นคือเป็นแนว แอบตามประมาณนั้น stalker stalker คือตามดู ผมก็คิดว่าเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่เดินผ่านมาก็เห็นฉากหวานๆก็แบบเขินแทนอะไรประมาณนั้นแต่พอมาได้ดูตอนนี้ก็ตกใจพอสมควรเอ้า แอบชอบแถมยังเป็นพี่น้องกับคาวยะอีกคือคาวยะเป็นน้านะอันนี้เป็นตระกูลลำดับที่สาม อ่าอ๋อการเรียง <laughs> ที่สามของระดับชั้นที่หนึ่งคือประธานที่สองคาวยะก็ที่สามคือ ชิโจนะ ก็ประมาณนะแต่ ผม ก็ได้ดูแล้วก็รู้สึกว่า แย่งเลย <laughs> เอาเลย เอ็น ที อาร์ คือไปเอาเลย เอาถีบผู้หญิงทั้งทิ้งไงก็เอา ชิโจขึ้นไปแทนผมอยากให้คู่มากๆเลยนะฮะนี่คือความรู้สึกของผมนี่น่าโคตรน่าสงโคตรน่าสงสารเลย <laughs> คือผมแบบ <laughs> น่าสงสารมากๆส่วน หน้าเนี่ยที่ประธานบอกว่าคล้ายๆอ่ะ ก็ผมมองว่าก็คล้ายๆอยู่นะแบบ ไม่ว่าจะเป็นนิสัยหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันมันเหมือนกันมากๆแต่ของคาวยะเนี่ยจะเป็นแบบประธานเนี่ยใจเดียวก็คือรักคาวยะก็จะไม่ไปคบกับคนอื่นเลยแต่ ของชิโจเนี่ยคือที่ตัวเองชอบเขามีแฟนแล้วไง แล้วการแย่งมาเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ก็คือต้องรอให้เขาเลือกกันเองแต่ถ้าใช้วิธีวิธีสกปรกสกปรกเนี่ย ก็แนวสร้างเรื่องให้เขาเลิกกันอะไรประมาณนั้นซึ่งก็รู้สึกเรื่องจะออกแนวปกตับแล้วก็ dark นิดนึง ซึ่งผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคู่นะคะจะเลิกกันยังไงนะผมก็ไม่ได้ไปเปิดมังงะอ่านหรอกสำหรับใครที่อ่านมังงะก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปก็ได้นะเพราะมังงะก็ค่อนข้างที่ตามจากญี่ปุ่นทันพอสมควรนะ คือ ญี่ปุ่นเนี่ยออกเล่มที่ยี่สิบห้าส่วนประเทศไทยเล่มที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสามคือออกตามเร็วมากๆเลยนะแล้วก็ชิโจเนี่ย ไอตอนนี้ผมดูซ้ำประมาณห้ารอบ <laughs> เกินไปสี่รอบคือ สามรอบแรกเนี่ยผมข้ามท่อนแรกเลยก็คือท่อนที่ ไอ้ไอ้นั่นแหละ <laughs> คือมันมาปรึกษาเนื่องจากผมคู่ไม่ชอบเลยผมก็โอเคข้ามมาท่อนเนี้ย คือผมมองว่ามันน่ารักนะคือมันน่ารักแล้วผมดูแบบเพลินๆเลยนะ เนี่ยมันน่ารักจริงนะ ประธานกับอิกาชิก็ยังพูดเลยว่าโอ้โหน่ารักเกิน คือมันไม่ได้น่ารักอะไรขนาดนั้นแต่ คือเหมือนขออะไรเราก็โอเคยอมแพ้ความน่ารัก อ่าเนี่ยคือแพ้ความน่ารักช่วยร่วมมือกันได้ไหมซึ่ง ผมก็อยากให้ชิโจเนี่ยไปคู่กับไอ้ผู้ชายนั่งมากๆเลยนะมันจะแบบเป็นอะไรที่แบบตายตาหลับจริงๆ เนี่ยปฏิเสธไม่ได้นี่นี่โคตรน่ารักเลยตรงนี้เออแล้วส่วนคาวยะมาโอ้ โคตรสวย <laughs> เข้ามาก็อี อะไรอะเรียกนาคือ แล้วตรงนี้อีก คือประธานไปชมว่าไอ้นัวมันน่ารักคือไปชมชิโจมันน่ารัก ก็ประมาณนี้ ก็จะพูดขัดๆหน่อยเพราะอันนี้เป็นการเปลี่ยนแนวพูดครั้งแรกนะแต่ถ้าเกิดว่าใครชอบแบบเรียวๆแบบนี้ก็ ขอบคุณมากๆนะ เนี่ย <laughs> โคตรสวยโคตรสวยเลย คือเหมือนกัน ก็ก็มากอะเหมือนกันมาก โอเคนี่เรามาพูด ด้านนอกกัน คือไอ ชิโจเนี่ย ทำไมผมถึงอยากให้ คู่กับไอตัวผู้ชายนั่นมาก คือจริงๆชิโจเนี่ยชอบไอตัวผู้ชายเนี่ยมานานเนี่ยก็เหมือนคาวยะที่ชอบกับ ประธานแต่ไม่สารภาพรักสักที ซึ่งนั่นคือเหตุผลที่ทำให้ความรักระหว่างสองคนเนี้ยเหมือนโชคชะตาว่า ชอบกัน อยู่แล้วแต่โชคชะตาเนี่ย มันไม่ให้คู่กันเป็นเพราะแต่คนห่วงแต่ศักดิ์ศรีของตัวเอง ส่วนซิโจก็เหมือนกันห่วงศักดิ์ศรีเป็นของตัวเองก็คือตัวเองเป็นตระกูลของชิโนไอชิโนมิยะใช่ไหมชิโนมิยะ คือเป็นตระกูลใหญ่ของญี่ปุ่นและตัวเองเนี่ยเป็นหนึ่งในอ่า ในตระกูลเหมือนกันเป็นตระกูลย่อยซึ่งก็จะมีนิสัยที่คล้ายๆกัน ซึ่งนิสัยเนี่ยก็คือว่า เป็นคนที่ไม่ยอมเสียเกียรติให้ใคร ก็ถ้าเกิดว่าให้คนอื่นมาสารภาพรักเนี่ยเออยอมเนี่ยซิโจก็พูดไว้ว่าถ้าเกิดว่าทานั่งเนี่ยมามาสารภาพรักก่อนตัวเองก็จะยอมคบด้วยแต่ถ้าให้ตัวเองไปสารภาพรักเนี่ยคือไม่ยอมก็เหมือนคาวยะที่ไม่ยอมเหมือนกัน ก็ประมาณนี้สำหรับใครที่มีความคิดเห็นยังไงหรือใครที่แบบรู้ว่าซิโจจะได้คบกับไอ้ตัวผู้ชายนั่นหรือไม่ได้คบแบบนกไปนะก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะก่อนออกแนวสปอยเหมือนกันแต่ไม่เป็นไงอยากรู้ <laughs> วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยบ๊ายบาย